สวัสดีค่ะ เรามาดูการใช้ continuous ในส่วนของ main clause นะคะ และตรงนี้เราจะพูดถึงว่าการใช้ second conditional นะคะ เงื่อนไขในแบบที่ 2 ตรงนี้เน้นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ และก็ไม่ได้ทำในสิ่งสิ่งนั้น เช่น If my phone didn't have a dead battery, I would be using Google Maps on it to search for the place. ถ้าแบตเตอรี่ฉันไม่หมด ก็คือโทรศัพท์แบตหมด ตอนนั้นแบตหมดไหมคะ ถ้าพูดแบบนี้เป็นอดีตแล้วนะคะ Second conditional แบตหมดนะคะ แบตเตอรี่หมด เราจึงไม่ได้ทำอะไรคะ ในที่นี้คือตัวอย่างประโยคเขาบอกว่าฉันจึงไม่ได้ search Google นะคะ Google Map เพื่อดูแผนที่ Have a dead battery ตรงนี้ใส่คอมมานะคะ เพราะว่ายังไม่จบประโยค เงื่อนไขของประโยคนี้ ใช้อะไรคะ I would be ทีนี้มาดูว่า continuous คืออะไร ตรงนี้นะคะคือ continuous use แต่ว่าเป็น using นะคะ มาจากอะไรคะ มาจากคำว่า use นี่แหละคือ continuous นะคะ Google Map on it อ่านประโยคตรงนี้นะคะ To search for the place แต่ว่าตอนนั้น แบตเตอรี่ของฉันหมดไหมคะ แบตเตอรี่ของฉันหมด แต่ฉันก็คือตัวของผู้พูดนะคะ ได้เล่าให้ฟังเป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องของอดีต คือถ้าเกิดฉันมีแบตเตอรี่ที่โทรศัพท์นะ ก็จะ search ดู Google Map แล้วล่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น second conditional นะคะ เป็นเงื่อนไขแบบที่สอง เรามาดูเรื่องของการอธิบายนะคะ หรือคำอธิบายที่มีลักษณะคล้ายๆกันในการใช้ continuous นะคะ ก็คือกริยาเติม ing If I had the courage of courage ตรงนี้คือความกล้าหาญ ความกล้าหาญในเรื่องอะไร เช่นว่าฉันจะทำธุรกิจของฉันนะ ถ้าตอนนั้นฉันมีความกล้าที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจป่านนี้ฉันคงจะดำเนินงานบริหารกิจการของตนเองแล้ว แต่ณขณะที่พูดตอนนี้นะคะไม่ได้บริหารกิจการของตัวเอง เล่าเรื่องอดีตให้ฟังใช่ไหมคะ Of my convictions and went for it อย่างเช่นว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ถ้าตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องทำนะ ต้องบริหารงานนะ ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะ ป่านนี้คงมีธุรกิจเป็นของตนเองแล้ว แบบนี้นะคะ คือการเล่าเรื่องอดีตให้ฟัง ตรงนี้ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ I would be run นะคะ running running ตรงนี้คือการบริหารกิจการนะคะ running my own business by now นะคะก็จุด full stop ที่จบประโยคว่า ถ้าฉันกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็ลุยลุยกับมันในการทำธุรกิจนะคะ it ตรงนี้คือธุรกิจที่เราอาจจะพูดถึงว่าธุรกิจอะไรที่เราจะทำนะคะ it ก็คือตรงนี้แทนเป็นการทำธุรกิจ ป่านนี้คงกำลังบริหารกิจการของตัวเองแล้วนะ แบบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นการใช้ Second conditional ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ grammar การใช้ second conditional แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ